สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Poppy IT บ้านๆ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกท่านและยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแนะนำวิธีการ แก้ไขภาษีของสิงคโปร์ นะครับใน Google adsense นะครับทำไงบ้างนะครับ เริ่มแรกไปดูกล่องของ Google Chrome กันเลยนะครับผมเนาะ ในมือถือนะครับเป็นเวอร์ชันในมือถือเนาะ นะครับส่วนในคอมก็มีอยู่แล้วนะครับเขาก็แนะนำอยู่ในคอมพิวเตอร์ ใครที่ใช้มือถือเครื่องเดียวอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมเหลือแค่มือถือเครื่องเดียวเอง นะครับไปพิมพ์คำว่า Google adsense นะครับ จากนั้น ก็จะมีคำว่า Google adsense นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ นะครับ ก็กดไป จากนั้นนะครับ เราให้ความสำคัญ กับเนื้อหาของคุณนะครับ มาที่ ขีดสามขีด ตรงนี้นะครับใน adsense นะ กดเข้าสู่ระบบ นะครับ adsense นะครับ จากนั้นระบบเขาก็จะมาที่ Google adsense ของเรา เน็ตหมุนนิดหน่อย จากนั้นให้เรา ซูมหน้าจอของเราเนาะในมือถือของเรานะ มาที่ คำว่า ขีดสามขีดนะครับ แน่นอน ที่คำว่า adsense คลิกเข้ามา ก็จะมีคำว่าการชำระเงิน นะครับอยู่ตรงนี้ คลิก มาที่ข้อมูลการชำระเงิน ตรงนี้นะครับคลิก รอสักครู่ เน็ตหมุนนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปที่ คำว่า จัดการตั้งค่า คลิก ไปที่ข้อมูลภาษีไทย คลิกดินสอ คลิก ขออภัย คลิกดินสอ ภาษีจัดการภาษี คลิก จัดการภาษี ไทยนะครับก็กรอกแบบฟอร์มโดยการใส่รหัส ใส่หมายเลขประจำตัว12หลัก นะครับ อนุมัติเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับนี่นะครับคือการอนุมัติบัตรประจำตัวประชาชนข้อมูลภาษีของคุณนะครับ กดยอมรับแล้วนะครับแล้วทำการกดคำว่า ข้อมูลภาษีของสิงคโปร์ นะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ติ๊ก นะครับ แล้วทาง Google adsense บอกว่าตรวจสอบว่า เอกสารที่คุณอัปโหลดนะครับ อัปโหลด มองเห็นได้ชัดเจนและ เป็นรูป นะครับเป็นรูป สีหากมีนะครับวงเล็บหากมี ยืนยันในการตั้งค่าว่าคุณ ใช้โปรไฟล์การชำระเงินที่ถูกต้องระบบ จะใช้ข้อมูลภาษี ของคุณกับโปรไฟล์การชำระเงิน ใช้งานอยู่ กดทำการ เริ่มนะครับเริ่มดำเนินการ ตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไป นะครับเริ่มดำเนินการอยู่ นะครับ จากนั้น เขาจะถามว่า คุณ นะครับ คุณมีสถานประกอบการในสิงคโปร์หรือไม่นะครับ กดว่าไม่ นะครับ ที่สองคือ คุณได้จดทะเบียนภาษี นะครับสินค้า และ บริการของ GST ของสิงคโปร์ หรือไม่กดว่าไม่ กดข้ามไปนะครับตรงนี้ไม่สนใจนะ ทะเบียน หมายเลขทะเบียนบุคคล ที่ไม่อะไรนะ อันนี้ไม่เอาไม่ต้อง คุณมีสิทธิ์นะครับคุณมีสิทธิ์ได้รับการ ยกเว้นภาษีหรือไม่ กดทำการกดคำว่าใช่ ตรงนี้นะครับ แล้วทำการกดเข้ามา เลื่อนเข้ามานะครับไทย เลือกเป็นนะครับ เลือกเป็น นะครับก็จะมีคำว่า นี่ฮะ ใบรับรองนะครับถิ่นที่ อยู่สำหรับ เสียภาษีนะครับ ติ๊ก จากนั้นนะครับ ให้เราทำการอัปโหลดนะครับบัตรประจำตัวประชาชน นะครับแล้วทำการกดส่ง นะครับแล้วเมื่อทำการกรอก โดยการถ่ายนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาติ๊กคำว่าส่ง ที่เป็นเครื่องหมายสีน้ำเงินตรงนี้ติ๊ก นะครับ ประเภทธุรกิจนะครับให้เป็นบุคคลธรรมดา นะครับให้ติ๊กตรงนี้นะครับคำว่าบุคคลธรรมดา นะครับ <laughs> ผมทำการรีบส่งเลยโดยที่ไม่ได้ดูตรงนี้ด้วยนะครับดูตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ บุคคลธรรมดา นะครับจากนั้นทำการส่ง นะครับกรอกส่งเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ไป ทีนี้ก็รอ ให้ดำเนินการนะครับเน็ตจะช้านิดนึง นะครับ อัปเดตภาษีนะครับคือข้อมูลภาษีนะครับของคุณได้รับการยอมรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือ ทั้งข้อมูลนะครับภาษี ของไทยนะครับแล้วก็ข้อมูลภาษีของสิงคโปร์นะครับ เกี่ยวกับภาษีนะครับจะมี นะครับ สถานะ อยู่ระหว่างดำเนินการ นะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการคือการตรวจสอบนะครับ สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ยอมรับแล้วนะครับ ยอมรับแล้วนะครับ อันนี้คือสถานะนะครับ ส่งเมื่อ 11 ธันวาคม 2566 นะครับซึ่งหมายความว่า เราได้ทำการนะครับส่งเอกสารตามที่ YouTube ได้ทำการขอให้เราส่งเอกสารภาษีนะครับ ในวันนี้นะครับ ใครที่ขึ้นสีแดงตามนี้นะครับ ก็รีบกรอก ถ้าใครยังไม่ถึง ถ้าใครไม่เป็นสีแดงแบบที่ผมให้ดูนะครับ ก็ต้องมากรอกนะครับ แล้วก็ทำตามนะครับที่ผมบอกนะครับ แรกๆก็ต้องกรอกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก่อนนะครับนะจากนั้นนะครับเกี่ยวกับทีนี้นะครับก็จะเป็นของสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เนี่ยนะครับเราก็นะครับกดตามที่ผมบอกนะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับ วันที่วันหมดอายุไม่มีวันหมดอายุนะครับ คือเราไม่ได้เป็นคนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้คนอยู่ในสิงคโปร์นะครับ ความหมายเนาะเราไม่ได้อาศัยอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราก็อยู่เมืองไทยแล้ว เราก็ตามทำการยอมรับตามขั้นตอนคือ เราเป็นคนสิงคโปร์หรือไม่ ถ้าไม่ใช่เราก็กดว่าไม่ใช่ โอเคนะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ หวังว่าทุกท่านจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ซึ่งจะมีสาระอะไรดีๆมาบอกนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับนะแล้วถ้าชอบก็กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานในการทำนะครับ ในการนำเสนอนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม